สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูโค้ดใน map Wing of Glory กันนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ใน map Wing of Glory จะมีโค้ดแค่สามอันนะครับ อ่า ในการที่เราจะใส่โค้ดนะครับให้เรามากดตรงที่ Enter Code ครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่โค้ดแรกตามผมเลยนะครับ นี่คือโค้ดแรกนะครับ นี่ผมได้มาแสนห้านะครับ ต่อไปโค้ดที่สองนะครับ อันนี้คือโค้ดที่สองนะครับผม อ๋อนี่ผมเคยใส่ไปแล้วครับ ต่อไปโค้ดที่สามครับ อันนี้ผมก็เคยใส่ไปแล้วด้วยครับ สำหรับโค้ดที่แบบ Wing of Glory คร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับผม